ซ้ำสวัสดีค่ะ วันนี้น้องนิสามาทำอะไรเอ่ย
มัฟฟินแอปเปิ้ลค่ะ
อ่า วันนี้เราทำมัฟฟินแอปเปิลสลัดจีนแอปเปิลเราเหลือเยอะเนาะ โอเค น้องนิสาเราลองชิมดูเลยค่ะ ไหนลองแกะดูเนื้อมาสิคะ เป็นไงบ้าง ว้าว เนื้อแอปเปิลเยอะเลย ไหนดูสิคะ ส่องให้ดูหน่อย โอเค โอ้โห เนื้อแอปเปิลดูหน่อย อ่า ลองเลยค่ะ ชิมดูเลยค่ะ หอมเนยไหม
หอมคุกกี้
โอ้หอมเหมือนคุกกี้เลยหอมเนยสดมากเพราะเราใส่เนยสดด้วยเนาะ อ่า เป็นไงบ้างคะ โอ้ น้องนิสาเป็นไงบ้าง อร่อยไหมคะ กรุบกรอบไหมกรุบไหมเพราะว่าเราใส่เนื้อแอปเปิลเป็นชิ้นๆเลยเป็นไงบ้างคะ บอกรสชาติหน่อยกินจนโอ้โหไม่บอกรสชาติไม่ถูกเลย เป็นไงคะ หอม หอมอร่อยไหม อืม วันนี้เราทำสุขภาพด้วยเลย แอปเปิลเป็นไงคะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อ่า อร่อยเนาะ โอเค จ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันดี ค่อยมาติดตามอีกทีนึงเนาะ อ้าว น้องนิสาไปกินไปพลางๆก่อนนะ วันนี้ไปกันก่อนค่ะ บ๊ายบาย